ไม่มันก็เรา
น่าจะเราอะ
ออกแล้ววันนี้
ฟังมันเดี๋ยว
โดยใส่ชุดหมอ
ครั้งนี้ เราจะจับชุดใหญ่
ปลุกใจหน่อยปลุกใจหน่อยปลุกใจหน่อย
ฟังทุกคนฟัง
ฟังดิ
ศึกครั้งนี้เราจะจัดชุดใหญ่ให้มัน ไม่ว่าจะเป็นน่อง จะเป็นปีก เป็นสะโพกเป็นไฟนักเก็ตชุดละ599 บาทอิ่มกันทั่วหน้า
อิ่มเลยทีเดียว
แค่นี้แหละ
ฟังนี่ไหน
ไหนน้องอ่ะ
ถ้าไม่อิ่มสั่งเพิ่มได้ไหมครับ
น้อง น้ำก็จะ refill ไปแล้วขึ้นมา
มีน้ำด้วย
ไอแฟนนรก
ใส่หน้ากากอะไรอ่ะ
ไปเลย let's go
ว่าใส่หน้ากากอะไรอ่ะ
ยังหน้ากากอะไรก็ได้พี่
ใครมัน
อยากเห็นเอวาใส่หน้ากากกระบังต่อว่ะ
เดี๋ยวโดนในสัตว์โดนจองกระถินเยอะชิบหาย
เพลงโดผมเด่นปะ
กากบัง
ใส่แพมเพิร์ดอะ จากเปล่า สุดข่าวแพมเพิร์ด ไม่ใช่ทั้งสูตรนะกูคนเดียว
เชื่อฝั่งเขาก็เยอะอยู่นะ
เยอะเยอะ
เฮ้ยเราสนุก
เราไม่ได้เล่นบัมรถเราก็ลิมูซีนไปก็ได้นี่เฮ้ย
ไม่เล่นดีนะครั้งต่อไปอ่ะไม่เล่นเหรอ
เอาแล้วใครหกล้มวะหน้า
เล่นเดี๋ยวครั้งต่อไปเล่นอันนี้มันแค่ครั้งเปิดตัว
อยากโดนไล่เหรอเฮ้ย เอาตรงปะ
อยากโดนกระทืบอ่ะ
อันนี้แค่ดูเชิงใช่ไหมแค่ดูเชิงแค่ดูเชิงเนี่ย
ใช่ใช่ใช่อันนี้แค่น้ำจิ้มครับ
จะเล่นร้อนไม่ไหวแล้ว
ลิ้นพันหมดแล้วเนี่ยตื่นเต้น
เล่นร้อนไม่ไหว
จิ้มซีฟู้ด
ไอเพลงเองแหละวะเนี่ย
ซอยจุ
ไม่ว่าจะเป็นซอยจุ ก้อยขม
ไปไหนไปไหนพี่ไปด้วย
โอ้
ไปไหนดีกว่า
พี่เคยตุ่นโคตรเศร้าเลยป้าจำผมไม่ได้
รวมข้างหน้าเดี๋ยวของเราลงแถวนี้เขาจะได้เห็น
เฮ้ยเอามอเตอร์ไซค์พี่ไปทำไมเดี๋ยวพังกูไว้หนีเลยนั่นเนี่ย
หนูว่าเองอยากขับเล่นดิ
โอเคโอเค
อย่าห้ามพี่
เขามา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 
มึงจะแอบทำเหี้ยอะไรล่ะไอ้สัตว์
เขามาเขามา
กูอย่างชอบเลยเขามาแอบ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 
ไอ้ลุงให้ลุงเหม่อเฮีย
แล้วใครก็แอบตามผมเลยนะ
บอกลุงดิ
เล่นอาวุธเหรอ
ไอ้ลุงมือ
เฮ้ยลุงกว่าลุงโดนกว่าลุงโดนลุงแล้ว
ไอ้เขาคุยก่อนเขาคุยก่อนไอ้
เขาคุย
ยกมือก่อน
เดี๋ยวคุยเดี๋ยวคุย
ตัวคุย
เขาถามว่าเล่นอาวุธไหมอ่ะ
เล่นเล่น
เดี๋ยว
มาให้หมดมาให้หมดมาให้หมด
ลุงโดนแล้วเนี่ย
เขาพร้อมแล้วเขาพร้อมแล้ว
พร้อมแล้วก็เอาดิ
อันนี้คือวอเหรอวอเริ่มเหรอ
วอเปิดอ่ะ
มาพร้อมพร้อมพร้อม
ตื่นเต้นว่ะเฮ้ยตื่นเต้นว่ะ
ไม่ตื่นเต้นอะไรเลย
ตื่นเต้นอะไร
ไม่เปิดน้องเปิดแล้วนะเอาตรง
ไม่พวกบนรถเหรอลงมาเลยลงมาเลยลงมาเลยพวกบนรถอะมีไม้
เฮ้ยเขาถมซ้ายเขาถมซ้าย
กูเองกูเปิดเองกูเปิดให้เลย
ไป
ฮัลโหลวิ่งขวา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 
เฮ้ยอย่าไปคนเดียวอย่าไปคนเดียวเอวาเอวาอย่าไปคนเดียวเดี๋ยวโดน
เฮ้ยเรา
วิ่งขวาวิ่งขวาวิ่งขวา
เก็บวิ่งเก็บวิ่งเก็บวิ่ง
ใครวะหน้ายืน
ดูตัวหลุดอ่ะดูตัวหลุด
ใครตัวหลุด
แล้วเพื่อนเรา
ตัวหลุดชิบหายแล้ว
ไม่เป็นไร
ช่วยกันช่วยกัน
เล่นเลยเล่นเลยเล่นเลย
เข้าเลยเข้าเลยปะเข้าเลยปะ
เนี่ยเราตัวหลุดตัวหลุดผู้หญิงตัวหลุดผู้หญิงตัวหลุดมาว่า
เฮ้ย
ตัวหลุดผู้หญิงหลุดผู้หญิงหลุด
เหี้ยแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูโดนกูโดน
ล่วงหนึ่งล่วงหนึ่งพี่ชาย
จะตายแล้วเนี่ย
ลงสอง
ลงสอง
ตุนช่วยกูด้วยตุน
ล่วงสองพี่ชายล่วงสอง
ลงสามลงสามแล้ว
ตัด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 
ตีเลยไม้ตีให้ไม้ตีให้ไม้ตีเฮ้ยเริ่มได้ว่ะเฮ้ยยืนดูแล้ว
ให้ไม้ตีให้ไม้ตี
ลืมดู
ให้ไม้ตีให้ไม้ตี
เดี๋ยวคนนึง
แตก
ล่วงสาม
หมดแล้วหมดแล้วเหลือไม่กี่ตัวเอง
เอาเลยเอาเลย
ให้ไม้ตีก็ได้เราออก
บัฟอย่าบัฟอย่าบัฟ
สี่พี่ชาย
ไอ้หมดไอ้เจ็ดเเราเอาว่ะ
อย่าบัฟ
เก็บแม่เก็บสี่
เราผู้ดีนะเรา
อุ้มอุ้มอุ้มเฮ้ยพยายามอุ้มกอง
ไม่มีบัฟครับ
ครับดูสูตรด้วย
อุ้มโดนมาถุยทีเดียวพอยอกยอกยอก
ไม่บัฟนะ
โนบัฟครับโนบัฟ
ไม่ต้องบัฟนะ
โอติเก็บสี่เลือดเหลือครึ่งหลอดโทษโทษที
ผมขอโทษให้นะ
เอ้ยว่าแต่ประเทศนี้อุ้มตัวอะไรวะกดอุ้มไง
F5
มือผ้าทำมือผ้า
ไปทีนึงแหละ
ข้าวเหนียวอ่ะข้าวเหนียวอ่ะตั้งวงนี้มาตั้งวงเพื่อ
เฮ้ย
โอ้โหเรียบร้อย
เอา
เรียบร้อย
ขับรถล้ำ
ไม่ตั้งใจจริง
ไม่ตั้งใจเกินไป
เกินไปเกินไปเกินไป
ไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมไอ้เหี้ยแม่งเหลี่ยมไอ้เวน
กูเปิดเลยมึงเปิดไอ้คนนั้นเลยไม่ต้อง
เปิดเลยเปิดเลย
เปิดเลยเปิดเลยเปิดเลย
ใจเย็นใจเย็นพี่ชายใจเย็น
ใจเย็น
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
ใจเย็น
เฮ้ย
เอาเลยมันทำ
เอาดิ
เพื่อนรถเอาเลยเดี๋ยวเพื่อนมันก็มาเดี๋ยวเพื่อนมันก็มา
เฮ้ยเพื่อนมาแล้วใครวะน้า
กลับไปกลับไป
เพื่อนมาแล้วเร็ว
ก็แบบ
ไม่
ไม่ถึงครึ่งอ่ะป้า
ไม่เราเปิดเลยมันเปิดแล้ว
เออมันเปิดแล้วเราไม่
ไม่มีในหมู่โจร ไม่มีในหมู่โจร จะจับไม่มีในหมู่โจร
อะไรรอข้าวเหนียวมาส่งหรือว่าอะไรอะ
รออะไรเนี่ย
ใช่รอข้าวเหนียว
รออะไร
ข้าวเหนียวอยู่
ไปดิไปดิ
มา
เดี๋ยวค่อยตัด
พยายามหาตัวหลุดก่อนนะ
กูเอง
ยืนดูลัก
กูเอง
มาพี่เพลง
เตรียมไปเปิดไอ้โป้
ขวาขวาพี่ขวาขวาขวาหลุดนะระวัง เข้าซ้ายดีกว่าเข้าซ้ายเข้าซ้าย
ขวานะ
อุ้ยไม่เล่นอาวุธไม่ใช่หรอ
มันยืนหลังด้วยนะระวัง
อันน่ะ สวยลวงหนึ่งลวงหนึ่ง
เฮ้ยช่วยกูหน่อยมึงช่วยกูหน่อย กูโดนอะไรตูนช่วยกูหน่อย กูเอดิ ไอตูนมึงช่วยกูดิ
ล่วง ใครวะเนี่ย
ลองเอาตรงน้อง
ต่อยแล้วพี่ชาย
สวย
ช่วยเพื่อนตัดนะสวยแล้วชนะแล้ว ชนะแล้วพี่
เฮ้ยขอหิวนะเฮ้ยขอหิวได้ป่ะหิวด้วย
ทีละคน
ขอหิวได้ป่ะ
ทีละคนพี่ชายทีละคน
โอ้ยพี่อะไร
เฮ้ยเอาเหลือขวาขวาเหลือตัวนึง
ไป
โอ้ยต่อยกันเองดิ คุยต่อยทีละคนก็จบแล้วไม่ว่าไอสัตว์
ถอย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 
ตายลง